ในห้องเตรียมก็ยังดูเศร้า
สวัสดีค่ะ ปูแอปเบลนะคะ
ไม่มั่นใจตายละเลยเวลาซ้อมจะเป็นยังไงแต่พอเข้ามาถึงที่นี่
ก็เพิ่งกลับเข้าบ้านมาเมื่อกี้ไปบิ๊กซีมานะคะ ไปกินไก่
ก็เหมือน
แล้วก็ช้อปปิ้งนิดหน่อย
คุณจ้างคุณไปซ้อมมา 3 เดือนแล้วค่ะ
ไลเบคอเข้าได้ยัง
ตอนนี้ขอบริหารหน้าท้องก่อน
มันให้ความรู้สึก
ประตูกลาง
ที่จะอาบน้ำนอนนะคะ
แอบเศร้า
ประตูกลางประตูกลาง
แอบน้อยใจ
ทำตามได้นะคะ
แอบมีความหวัง มันเป็นนิยามใหม่ที่กลมกล่อม
เฮ้ยอย่าเพิ่งกระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดเลย
เหมือนเสียงของพวกเขา
กระโดดเลย
ถึงเวลาที่ battle จริงๆเนี่ยทุกคนต้องงัดเอาสิ่งที่ตัวเอง
กระโดดยังไงอะ เนี่ย
ไม้เด็ดของตัวเองออกมา
ด่านเลยอะ
จุดมุ่งหมายก็คือทำโชว์นี้ออกมาให้แบบเป็นเพลงคนข้างล่างในแบบของพวกเราที่มันแบบเพราะแล้วก็
เหมือนกันวะ
เข้าถึงคนมากที่สุด
เราอยากทำให้โชว์เนี้ยค่ะมันออกมาดีแล้วก็ให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแค่ 3คนเนี้ยเท่านั้นอะที่ร้องเพลงนี้แล้วออกมาเป็นแบบนี้ได้
หนึ่งสองสามสี่เออไม่ใช่
โชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะโอ้ไม่ผอมลงเลยระหว่างทาง
ของมะเขือเทศ
โอเค
การ battle กันระหว่างสุภาพสตรีทั้ง 3 คนจากทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิม
ขอไอมอนเลย
คนแรกช่างภาพสาวเสียงสวยคุณโอโนะ จะมาพบกับสาวอ้วนกลมอารมณ์ดีคุณอาร์ต
ไปหาตัวหนึ่ง
อันนี้เท่ากับ1เซตนะคะ สมควรทำอย่างน้อย3เซตนะคะ
ปกติเราเล่น กัน
หน้าใสเสียงเพราะสะกดอารมณ์
เดี๋ยวปุ๊ขอพักแป๊บหนึ่งดู The Voice ก่อน
ทุกเซิร์ฟแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วเดี๋ยวปุ๊ทำต่ออีก2เซตแน่นอน
เซิร์ฟเศรษฐี